กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Motor Muse ช่องที่เราจะพาคุณไปสำรวจโลกของรถยนต์รุ่นใหม่ๆ คอนเซปต์แห่งอนาคต และทุกความตื่นเต้นในวงการยานยนต์ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบรถ SUV รถกระบะหรือแค่ชอบอัปเดตกับการเปิดตัวใหม่ๆ ที่กำลังมาแรงบอกเลยว่าคุณมาถูกที่แล้ว และวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งใน SUV ที่หลายคนรอคอยมากที่สุดในปีนี้นั่น ก็คือ Toyota Fortuner 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดครั้งนี้ ไม่ได้เป็นแค่การปรับโฉม หรือเพิ่มออปชั่นเล็กน้อย แต่ Toyota ลงแรงอย่างจริงจัง เพื่อยกระดับ Fortuner เข้าสู่ยุคใหม่ ผสมผสาน DNA ความแข็งแกร่งเข้ากับเทคโนโลยีความสะดวกสบาย และความประหยัดพลังงานยุคใหม่ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับกับรายละเอียดทั้งหมดของ Toyota Fortuner 2026 Toyota Fortuner เป็นชื่อที่อยู่ในใจของใครหลายคนมานาน โดยเฉพาะในตลาดเอเชีย และแอฟริกาจุดเด่น ที่ทำให้รถรุ่นนี้ดังมาก็คือความทนทานขับลุยได้ทุกสภาพถนน และค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูงทำให้ Fortuner กลายเป็นเหมือนตำนานในกลุ่ม SUV ตลอดหลายปีที่ผ่านมาถึงแม้ Toyota จะค่อยๆ อัปเดตมาเรื่อยๆ แต่สำหรับปี 2026 ครั้งนี้คือก้าวกระโดดครั้งใหญ่ไม่ใช่แค่หน้าตาที่ดูดุดันขึ้น แต่ยังรวมถึงเทคโนโลยีไฮบริด ระบบความปลอดภัยขั้นสูง และห้องโดยสารที่หรูหราขึ้นอย่างชัดเจน มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Fortuner 2026 มาพร้อมลุคที่บึกบึน และแข็งแรงกว่าเดิมด้านหน้าติดตั้งกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยสีดำเงาไฟหน้าเลดดีไซน์เรียวคม พร้อมลายไฟซิกเนเจอร์ใหม่ กันชนหน้ามีการออกแบบใหม่ดูหนาแน่น พร้อมแผ่นกันกระแทกสีเงินส่วนด้านข้างมีซุ้มล้อขนาดใหญ่ และล้ออัลลอยลายใหม่ ตั้งแต่ขนาด 18 ไปจนถึง 20 นิ้วขึ้น อยู่กับรุ่นย่อยส่วนท้ายประตูบานหลังติดตั้งไฟท้ายเลดทรงเพรียวเชื่อมต่อด้วยแถบสีดำเงาทำให้ภาพรวมดูหรูหราทันสมัยมากขึ้น โตโยต้าพยายามสร้างสมดุลระหว่างความลุยกับความพรีเอ มียมได้อย่างลงตัว เมื่อเข้ามาด้านในคุณจะสัมผัสได้ทันทีว่า นี่คือการยกระดับครั้งใหญ่ของ Fortuner ห้องโดยสารถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด ใช้วัสดุคุณภาพสูงพื้นผิวนุ่มมือและการตกแต่งที่ดูหรูหราหน้าจอกลางแบบลอยตัวขนาด 14 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมมาตรวัดดิจิทัล เต็มรูปแบบที่สามารถปรับแต่งได้ตามต้องการรุ่นท็อปยังมีไฟสร้าง บรรยากาศภายในเบาะนั่งระบายอากาศและหลังคาซันรูฟพาโนรามาซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่ Fortuner มีออปชันนี้ Toyota ชัดเจนว่า ต้องการยกระดับให้ห้องโดยสารไม่ใช่แค่ทนทานแต่ยังตอบ โจทย์ครอบครัวและผู้บริหารได้อย่างเต็มที่ พื้นที่ภายในกว้างขึ้นจากฐานล้อที่ยาวกว่าเดิมแถว 2 นั่งสบายขึ้นเบาะเอนได้มากขึ้น และแถว 3 ก็ใช้งานง่ายกว่าเดิมการเข้าออกสะดวกขึ้น และยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระเพียงพอแม้เปิดเบาะครบ 3 แถวแต่ถ้าพับเบาะหลังลงคุณจะได้พื้นที่บรรทุกขนาดใหญ่ เหมาะสำหรับการเดินทางไกล เรื่องเครื่องยนต์โตโยต้าจัดเต็มด้วยหลายทางเลือกไฮไลท์สำคัญ คือระบบไฮบริด Fortuner ใหม่ จะมีเครื่องยนต์ดีเซล 8 ลิตรจับคู่กับระบบไฮบริดแบบ Mild Hybrid ให้กำลังประมาณ 210 แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงเหมาะ ทั้งสำหรับลากจูง และขับลุยนอกจากนี้ยังมีเครื่องยนต์เบนซิน 2.7 ลิตรที่จับคู่กับไฮบริดสำหรับบางตลาด และโตโยต้ากำลังพิจารณานำเครื่องยนต์เทอร์โบไฮบริด 2.4 ลิตรที่ใช้ใน Toyota Crown และ Lexus มาติดตั้งในรุ่นท็อปเพื่อรองรับอนาคตที่ต้องการความประหยัดและพลังงานสะอาดมากขึ้น ด้านสมรรถนะ Fortuner ยังคงใช้โครงสร้างตัวถังแบบแชสซีขั้นบันไดเพื่อความแข็งแรงแต่ได้รับการ ในด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Fortuner 2026 มาพร้อมชุด Toyota Safety Sense ครบชุดไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบเตือนมุมอับและกล้องรอบคัน 360 องศานอกจากนี้ยังมีแท่นชาร์จไร้สายพอร์ต USB-C หลายจุดระบบเชื่อมต่อรถแบบ Connected และอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านออนไลน์ทำให้พร้อมใช้งานในอนาคต สำหรับรุ่นย่อย Toyota จะยังคงแบ่งเป็นหลายเกรดตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น GX ไปจนถึงรุ่นท็อปอย่าง Legender หรือ GR Sport รุ่น GR Sport จะมาในสไตล์สปอร์ตดุดันขึ้น พร้อมช่วงล่างพิเศษ และอุปกรณ์ตกแต่งสีดำเงาราคาคาดว่าจะสูงขึ้นเล็กน้อยจากรุ่นเดิม เนื่องจากมีเทคโนโลยีไฮบริดและอุปกรณ์ที่หรูหรามากขึ้น แต่ Toyota ก็จะพยายามคุมราคาให้แข่งขันได้ เพราะคู่แข่งอย่าง Isuzu MU-X Ford Everest และ Mitsubishi Pajero Sport ก็ไม่ยอมน้อยหน้าเช่นกัน ดังนั้น Fortuner 2026 จึงเป็นรถที่ตอบโจทย์ได้กว้างไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่ต้องการรถใหญ่ ทนทานใช้งานได้หลายรูปแบบคนเมืองที่อยากได้ SUV หรูมีเทคโนโลยีครบหรือสายลุยที่อยากขับขึ้นเขาลงห้วยรถคันนี้ก็พร้อมสำหรับทุกคน สรุปได้ว่า Toyota Fortuner 2026 คือการพัฒนาอย่างสมดุล Toyota ไม่ทิ้งจุดแข็งเดิม เรื่องความทนทานและความลุยแต่เพิ่มเติม ด้วยดีไซน์ทันสมัย เทคโนโลยีใหม่ ระบบไฮบริดที่ประหยัด และห้องโดยสารระดับพรีเมียมทำให้มันกลายเป็น Fortuner ที่สมบูรณ์ที่สุด ตั้งแต่เคยมีมา และนี่ก็คือการเจาะลึก Toyota Fortuner 2026 คุณคิดอย่างไรบ้างครับกับทิศทางใหม่ของ Toyota คุณชอบเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดหรืออยากลองเบนซินไฮบริดมากกว่า และถ้าเลือกได้คุณจะไปกับรุ่น GR Sport หรือรุ่นหรูอย่าง Legender คอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Motor Muse เพราะเราจะพาคุณไปอัปเดตรถใหม่ๆ และรีวิวเชิงลึกอีกเพียบขอบคุณที่รับชมแล้ว เจอกันในคลิปหน้า